สำหรับนักร้องหนุ่มสายแซ่บค่ะออกมาระบายความในใจถึงสาเหตุที่หายหน้าหายตาไปจากวงการหลายๆคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาหายไปไหนนะคะนานมากเหมือนกันค่ะเอาจริงๆคือหายหน้าหายตาไปพักใหญ่พอสมควรเลยนะคุณผู้ชมคะสำหรับนักร้องหนุ่มฮั่นอิสริยะค่ะหรือว่าฮั่นเดอะสตาร์นะคะซึ่งก็มีแฟนคลับหลายคนบ่นคิดถึงงานคิดถึงผลงานของเจ้าตัวเมื่อไหร่จะได้เห็นอีกนะคะแม้ว่าตอนนี้หนุ่มฮั่นเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลงานออกมาให้เราได้ติดตามกันค่ะแต่เรื่องราวที่หลายๆคนให้ความสนใจนั่นก็คือความรักของสองคนนี้ก็คือระหว่างหนุ่มฮั่นกับสาวอารมณ์ดีอย่างซอจียอนค่ะที่มีการคบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้วนะคะทุกคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ทั้งคู่เนี่ยจะมีข่าวดีกันสักทีค่ะกระทั่งล่าสุดนะคะหนุ่มฮั่นอิสริยะเองเนี่ยได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ ดีทอล์ค อี พี ที่แปดแล้วก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตค่ะโดยเฉพาะสาเหตุที่ทำให้ตัวเขาเนี่ย เหมือนยังไงอะตัดสินใจหายไปจากวงการบันเทิงดีกว่าเขาบอกว่าคิดถึงตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาเจอตัวเองได้ไม่นานเหมือนเพิ่งค้นหาตัวเองได้ไม่นานนี่แหละค่ะรู้สึกว่าหลงทางไปช่วงหนึ่งสักประมาณ สามสี่ ปีได้คือช่วงที่หายไปนั่นแหละรู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองในทุกๆเรื่องเลยจนตอนนี้เริ่มเริ่มรู้สึกที่จะรักตัวเองมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็มีเป้าหมายในการทำงานมากขึ้นพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะตอนประกวด The Star หากย้อนกลับไปค่ะคิดว่าเอ้ยยังไงยังไงก็ต้องตกตกรอบแรกแน่ๆแหละเพราะว่าทุกวันเนี้ยทำเพื่อเอาตัวรอดไม่มีแฟนคลับเลยมีอยู่วันนึงเขาบอกว่าจำได้เลยไปรับกับข้าวจากแฟนคลับแล้วเขาบอกว่าฝากให้พี่แคนด้วยนะตอนอยู่ในรายการก็เจอคอมเมนต์เรื่องเสียงเพี้ยนบ้างอะไรบ้างจนเขารู้สึกว่าเอาจริงๆอ่ะอยากเป็นโดมเลยว่ะเขาร้องเพลงเพราะส่วนตัวเนี่ย เหมือนว่าเลือกเพลงแข่งแล้วก็ไม่เคยได้ร้องเพลงที่เราได้เลือกเลยเพราะเขาบอกว่าความสามารถเราเนี่ยไม่ได้ แต่ถามว่าน้อยใจไหมตอนนั้นไม่เคยน้อยใจนะแค่รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้รับมามันจะมีช่วงหนึ่งที่พีคเนี่ยเราไม่ได้แฮปปี้จริงๆณวันนั้นมันมีทุกอย่างเลยงานแน่นเพื่อนเยอะแต่วันนี้เพื่อนอาจจะมีไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำงานน้อยกว่าแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกว่าตอนนั้นเยอะเลยหลังโควิดไม่มีทัวร์คอนเสิร์ตเลยได้แต่ดูชีวิตคนอื่นอุ้ยทำไมดีจังเลยกลับมาดูตัวเองเฮ้ยไม่ใช่เพราะไม่มีเพลงนี่หว่าอ๋อเป็นเพราะตัวมึงอ้วนนั่นแหละแบบตัวกูเองอ้วนนี่แหละพยายามจะเปลี่ยนโทษคนอื่นตลอดเครียดค่อนข้างจะสูงจนเป็นโรคซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัว ก็เลยมีการค่อยๆคิดตกผลึกต่อนะคะว่าเฮ้ยตัวเราเองเนี่ยที่มันมีปัญหาคนเราเนี่ยเมื่อล้มลงจะเห็นได้ว่าโลกอีกใบมันเป็นยังไงเรามีจุดยืนก็คือคุณพ่อคุณแม่กับคนเออคุณแม่กับคนที่รักนะคะมีผู้ใหญ่ในวงการชอบบอกว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะตอบโต้อะไรไม่ได้เลยบางทีบางคำพูดเนี่ยก็ทำร้ายเราเหมือนกันนะชีวิตเราพยายามที่จะเป็นคนอื่นมาเยอะละ เหมือนรู้สึกว่าค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง แค่รู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นนักร้องไง เวลาร้องเพลงเนี่ยอยากจะให้คนร้องเพลงเราแต่มันดันไม่มี จนมีผู้ใหญ่เนี่ยพูดกับเราว่าพอใจในสิ่งที่มีเธอ ตอนเนี้ยเราก็เลยยอมรับข้อเสียของตัวเองได้และกล้าที่จะออกมาให้ทุกคนเห็นในมุมมองที่ไม่ perfect ของตัวเอง เพราะมนุษย์ทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก เหมือนเขาก็ตกผลึกอะนะคะ เขาบอกว่าคือคนเราเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะคะ ในช่วงหนึ่งเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองทำยังไงยังไงมันก็ไม่ดีพอสักที มันจะได้ไปไปได้มากกว่านี้สิ แต่มันก็รู้สึกไปไม่ถึงสักที อยากเป็นเหมือนคนนั้น อยากสำเร็จเหมือนคนนี้ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ หากย้อนกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ถ้าเราคิดทบทวนดีๆแล้วเนี่ย เป็นตัวของตัวเองแล้วมีความสุขที่สุดแล้วล่ะค่ะ